สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวปภาดา ชัยวงศ์ วันนี้จะมานำเสนองานในหัวข้อกว่าจะมาเป็นค่ะ ซึ่งกว่าจะมาเป็นเนี่ยมีหลากหลายอาชีพมากเลยนะคะ ที่น่าสนใจ ว่าแต่เราจะเลือกอาชีพอะไรกัน ไปดูกันเลย สวัสดีค่ะ ชื่ออะไรคะ
ค่ะมิดเบนนะคะ วันวิสาสอนสุดค่ะ ตอนนี้นะคะ ปัจจุบันก็ทำงานอยู่ที่โรงเรียนอัสสัมชัญนครราชสีมาค่ะ เป็นคุณครูค่ะ
วันนี้นะคะจะมาสัมภาษณ์มีเบนนะคะ ว่ากว่ามีเบนจะเป็นคุณครูเนี่ยมีเบนต้องผ่านอะไรมาบ้างนะคะคำถามแรกนะคะ อะไรคือแรงบันดาลใจที่ทำให้มีเบนเลือกสายอาชีพคุณครูคะ
ค่ะก็เริ่มจากการเรียนนี่แหละค่ะ ก็คือเราเป็นนักเรียนเนาะเราไปเรียนทุกๆวัน แล้วทีนี้ก็มีคุณครูอะค่ะที่เป็น inspiration ที่อยากจะมีอาชีพเหมือนคุณครูที่เราเจอในทุกๆวันแค่นั้นเองค่ะ
คำถามที่สองคือ การเป็นครูเนี่ยแตกต่างจากที่มีคิดไว้ไหมคะ
ค่ะซึ่งก็แตกต่างมากโดยสิ้นเชิงเลยนะคะ ก็คือตอนแรกเนี่ยคิดว่าเป็นครูเนี่ยมีหน้าที่สอนอย่างเดียว ก็คือเป็นสอนศาสตร์ที่เรามีความถนัดแล้วก็ให้ความรู้ แต่ความจริงพอมาเป็นครูแล้วนั้นมันจะต้องใช้หลักจิตวิทยาที่มากกว่านั้นนะคะ ก็เลยคิดว่ามันเป็นความแตกต่างที่มากๆเลยค่ะ
คำถามที่สามนะคะ ถ้าย้อนเวลากลับไปได้เนี่ยมีอยากจะเลือกเป็นคุณครูไหมคะ เพราะอะไร
ค่ะแน่นอนค่ะว่าก็ยังจะอยากเป็นคุณครูอยู่นะคะ เพราะว่ามันเป็นอาชีพในฝันแล้วก็พอทำแล้วมันมีความสุขจริง ๆ ค่ะ
ต่อมานะคะเป็นคำถามที่สุดท้ายนะคะ ที่จากส่วนตัวหนูเองมีอยากจะบอกอะไรกับนักเรียนทุกคนไหมคะ
ค่ะก็อยากให้นักเรียนทุกคนนะคะ ตั้งใจเรียนแล้วก็เดินทางตามความฝันของตัวเอง เพราะตอนนี้มิตรก็กำลังทำตามความฝันของตัวเองอยู่นั่นก็คือการอยากเป็นครู แล้วก็อยากส่งทุกคนนะคะไปให้ถึงฝั่งฝันของตัวเองด้วยค่ะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ